กลุ่มปิโตรพุ่งแรงเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาเช็คกราฟกันนะครับ ด้วย สอง เหตุผลด้วยกัน หนึ่ง เกาหลี เกาหลีใต้นะครับ ลดอัตรากำลังการผลิต ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ สอง อินเดียคาดว่าเศรษฐกิจฟื้นตัว เพราะฉะนั้นอินเดียกระตุ้นเศรษฐกิจเศรษฐกิจฟื้น เพราะฉะนั้นหนุนว่า spread ปิโตรก็จะฟื้นตัวได้นะครับ เพราะฉะนั้นปิโตรเด้งแรงเดี๋ยวเรามาดูกราฟกันนะครับ สวัสดีครับสำหรับ ไลน์ Group Technical สองพันยี่สิบห้า เราเจอกันทุกวันนะครับ ไม่เว้นวันหยุดนะครับ เราก็จะเอากราฟสวยๆมา recall กัน เน้นย้ำนะครับ เราไม่แนะนำการลงทุนนะครับ อันนี้ผมสรุปตลาดให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ก็ถ้าเกิดใครอยู่ในไฮบริดผมก็จะสรุปรายตัวให้ละนะครับนะอ่ะทีนี้เรามาดูตัวแรกกันก่อนนะครับนะ ถือเอาเทคนิคมาเรียนกัน ตัวแรก จี ซี อ่า พี ที ที จี ซี นะครับ จี ซี เป็นไง อ่ะ มาดู จี ซี เนี่ย ดูภาพเวลาเปิดกราฟมาหนึ่งหน้านะ เวลาเปิดกราฟมาหนึ่งหน้า เราดูเราดูเทรนเป็นหลักนะเราดูเทรนเป็นหลักนะครับ เปิดเทรนดูที่ time frame อะไรครับ ดูที่ time frame week เห็นไหมครับ time frame week เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่าใครตามกันมา จี ซี ณ วันนี้เห็นไหมครับเนี่ยขึ้นมา ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เท่าไหร่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดใครตามกันมาตั้งแต่ข้างล่างนะครับ เราดูภาพใหญ่ก่อน ภาพใหญ่ของ จี ซี นะ ถ้าเกิดเราเรียนกันมาเนี่ย ภาพใหญ่เนี่ย จี ซี เป็นขาขึ้นหรือขาลง ภาพใหญ่ๆเลยอ่ะ จี ซี ยังเป็นขาลงแต่เรามอง rebound แบบนี้ จะเป็นขาขึ้นได้ผมบอกแล้วใช่ไหมครับ ต้องเกิดจากสองเงื่อนไขด้วยกัน อันนี้ผ่านแค่เงื่อนไขเดียวถูกไหมครับ ก็คือ indicator มันตัดถูกไหมครับนะตรงนี้มันตัดศูนย์แต่อย่างที่บอกอะตัดศูนย์ต้องตัดกี่แท่งนะ ลองไปดูนะครับ นี่ตัดมาแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ แท่งนะครับนะเพราะฉะนั้นณวันนี้มอง rebound ก่อน มอง rebound ก่อนนะครับนะ อาจจะ rebound อย่างเงี้ยนะ แล้วก็ลงก็ได้นะครับ อาจจะ rebound แล้วก็ลงก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้เทคนิคเขาเรียกว่ายทวนน้ำเห็นไหมครับ กระแสน้ำพร้อมจะพัดลงแบบนี้ ยกเว้นว่าผมตั้งไว้ตรงนี้ ยกเว้นว่าขึ้นไปยืนตรงนี้ได้นะ ขึ้นไปยืนตรงนี้ได้เมื่อไหร่ แถวเนี้ยเนี่ยแถวเนี้ยเมื่อไหร่ มันถึงจะไหลไปตามเทรนด์ เพราะการเกิดเทรนด์คือสิ่งที่เหมือนกับกระแสน้ำไหลต่อเนื่องไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ถูกไหมครับ ไหลต่อเนื่องไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เทรนด์มันจะเป็นเหมือนกับกระแสน้ำนะครับ เพราะตอนนี้กระแสน้ำมองไปทางนี้มากกว่านะ มองไปทางลงมากกว่า แต่มันกำลังว่ายทวนน้ำอยู่ แล้วก็ไปได้นะครับนะ เพราะตรงนี้ผมถึงบอกเนี่ยห้ามหลุดเห็นไหม ผมถึงบอกว่าเฮ้ยผมไม่รู้หรอกว่าผมตี โซน แม่นหรือไม่แม่น แต่สุดท้ายตลาดมันจะเฉลยเห็นไหมครับเนี่ยผมตีเนี่ยปุ๊บเห็นไหมสุดท้ายมันลงมาที่เราตีไว้เนี่ยอ่าเห็นไหมครับเนี่ยลงมาที่เราตีไว้เนี่ยแถบเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยผมตรงเนี้ยยี่สิบเอ็ดจุดแปดเนี่ยถ้าจริงๆคือตรงนี้ถูกไหมครับแต่เนี่ยถ้าเกิดจะมองจริงคือตรงนี้นะครับแต่ว่าผมมองตามโซนคือแถวๆเนี้ยยี่สิบเอ็ดจุดแปดนะก็คือตรงเนี้ยห้ามหลุดตรงเนี้ยยี่สิบสอง ยี่สิบสองจุดหนึ่งแถวๆตรงเนี้ย นะครับเพราะตรงเนี้ยมันยังไม่หลุดเห็นไหมไม่หลุดแล้วเกิดแท่ง big white ขึ้นมาด้วยเห็นป่ะเนี่ยเกิดแท่ง big white ทุกครั้งเนี่ยเห็นไหมครับที่มันลงมาเนี่ยเกิดแท่งปึ้ง big white ปึ้ง big white เห็นไหมครับเนี่ยขึ้นไปเรื่อยๆเพราะตอนนี้ผมยอมให้มันย่อได้สองฐานเพราะ week อย่างที่บอกอะครับ week มันตัดขึ้นไปแล้วถูกไหมครับเพราะตรงนี้ถ้าไม่หลุดตรงนี้ไม่เสียทรงก็ยังไปได้อยู่ครับเพราะถ้าเกิดว่าใครถือตามกันมานะครับบางคนอาจจะทยอย take profit ไปบ้างแล้วอ่ะโอเคไม่เป็นไรครับนะแต่ภาพใหญ่รอบใหญ่เรายังอยู่ถ้าถือตามมาเนี่ยเห็นไหมครับเรายังไม่ได้ cut เลยนะเนี่ยเรายังไม่ได้ cut เลยนะเห็นไหมเรายังไม่ได้ cut เลยนะครับยังถือต่อนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือ consensus ตัว consensus มันอยู่แถวนี้เอง นะครับเนี่ยนะครับเนี่ยยี่แถวแถวตรงเนี้ยเนี่ยแถวแถว อ่า ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับเนี่ยแถวๆตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับผมก็ตั้งไว้ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะ นั้นมองตรงเนี้ยตามโซนพอดีเลยแล้วมันตรงกับ target price ของ ไอ เอ เอ consensus ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าหลุดก็คือขายได้ก็คือเกินมูลค่านะครับแต่ตอนนี้มันยังไม่หลุดนะครับเพราะฉะนั้นการขึ้นแบบนี้คือการขึ้นแบบเก็งกำไรเก็งกำไรละนะครับนะเก็งกำไรละมันเกินละถูกไหมครับเกินพื้นฐานแล้วเพราะฉะนั้นหลุดต้องออกไม่หลุดไม่มีปัญหาครับเกินพื้นฐานไม่จำเป็นต้องขายนะขายเมื่อจบรอบถูกไหมครับนะขายเมื่อจบรอบนี่ก็ยังไปต่อได้อยู่ นะ อ่ะโอเคตัวแรก จี ซี ตัวที่สองนะครับจุดเด่นจุดด้อยเป็นยังไงลองไปดูเอาเองนะครับนะในรุ่นสามสิบสามนะผมทำไว้ให้ทุกวันอยู่แล้วนะครับเกือบทุกวันนะ อ่ะ SCC เห็นไหมครับตัวเนี้ยใครที่เรียนไฮบริดกับผมมาเราคุยกันตั้งแต่อยู่ในช่วงนี้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นใครถือกันมาเนี่ยวันนี้เนี่ยเห็นไหมเท่าไหร่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วยังไม่ได้ cut ด้วยเห็นไหมครับเลื่อนจุด cut ไปเรื่อยผมบอกเนี่ยตั้ง cut loss ไว้ตรงนี้เห็นไหมยังไงก็ไม่หลุดเห็นไหมยังไงก็ไม่หลุดเห็นไหมผมถึงบอกไงอ่ะตั้ง cut ไม่หลุด cut ไม่เสียทรงไม่หลุด cut ไม่เสียทรงเห็นไหมครับยังไม่หลุด cut เลย นะมันไปต่อได้นะครับเปิดกราฟมาหนึ่งหน้าดูเทรนด์ก่อนเห็นไหมครับเนี่ย จะเป็นขาขึ้นรอบใหญ่ได้ต้องยืนเส้นนี้ณวันนี้กระแสน้ำที่พังมันลงกับดึงมันขึ้นมันกำลังยื้อกันอยู่เพราะฉะนั้นถ้าไม่หลุด cut ไม่มีปัญหาครับแต่อย่าลืมนะภาพใหญ่ดู week เดี๋ยวตัดขึ้นไปแล้วนะครับตัดขึ้นไปเยอะแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมเทรนด์นะครับนะมีแนวโน้มนะครับถ้าเกิดว่าขึ้นไปยืนตรงนี้ได้นะครับเนี่ยตรงเนี้ย นะครับนะขึ้นยืนตรงนี้ได้เนี่ยอันนี้จะเป็นขาขึ้นแล้วไหลไปตามเทรนด์ นะไหลไปตามเทรนด์ผมบอกแล้วนะครับหุ้นเวลาเราจะเล่นไม่ต้องรีบก็ได้รอให้มันยก low ยก high ผ่าน อี เอ็ม เอ สองร้อยก็ยังทันนะครับใน อี เอ็ม เอ สองร้อยอยู่ตรงไหน นะ อี เอ็ม เอ สองร้อย อยู่ตรงนี้อ่าอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยผ่าน อี เอ็ม เอ สองร้อยแล้วเห็นไหมเนี่ยผ่าน อี เอ็ม เอ สองร้อยแล้วก็ใกล้ๆเคียงกับโซนของเราที่เราตีนั่นแหละเห็นไหมครับเนี่ยพออ่าน อี เอ็ม เอ สองร้อย เดี๋ยวเราค่อยไปเล่นก็ได้ไม่เป็นไรครับเล่นตอนขาขึ้นเล่นตอนย่อลึกๆเล่นตอนสวิงมันทำได้หมดนะครับนะแต่ตอนนี้ผ่าน อี เอ็ม เอ สองร้อย ขึ้นไปแล้วแต่ถ้าจะเอาเกณฑ์ผมเนี่ยต้องยืนแถวๆนี้นะยืนแถวๆตรงนี้นะครับ อ่ะทีนี้ณวันนี้ยังไม่หลุดเห็นไหมณวันนี้ยังไม่หลุดนะถ้าหลุดแถวนี้ take profit ก่อน ถ้าหลุดเท่าไหร่จึงจะออกหมดเนี่ยผมให้ดูตรงนี้นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบตรงเนี้ยนะครับนะถ้าเอาลึกสุดใจเนี่ยอ่ะตรงเนี้ยอ่ะผมเดี๋ยวตีให้ใหม่นะครับก็ยังไม่หลุดเนี่ยเห็นไหมแถวๆเนี้ยหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับหลุดหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเราเลิกนะครับนะถ้าไม่หลุดไม่มีปัญหาครับก็ยังไปต่อได้อันนี้ผมมองสองฐานได้เพราะ แมค ดี ในวีคมันตัดขึ้นไปนะครับ มือเก่ามือใหม่ก็เรียนได้ลงทุนสไตล์ไฮบริดไม่ต้องนั่งเฝ้าจอสวัสดีครับผมหมออั้นนะครับโปรโมชั่นพิเศษลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และหนึ่งแถมหนึ่งเดือนสิงหาคมสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับ ผมเป็นเจ้าของเพจและ YouTube รวยหุ้นง่ายๆสไตล์ Dr.A และเจ้าของหนังสือรวยหุ้นง่ายๆสไตล์ไฮบริดและกลยุทธ์หุ้นไฮบริดครับ คอร์สแรกนะครับ basic พื้นฐานการลงทุนหุ้นไฮบริดรุ่นที่สามสิบสี่หุ้นไทยหุ้นต่างประเทศ ดี อาร์ ทองคำกองทุนคริปโตดูพื้นฐานอ่านกราฟเทคนิคผมสอนตั้งแต่พื้นฐานจนเจาะลึกเริ่มเรียน ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จริงนะครับแต่โปรโมชั่นพิเศษครับหนึ่งแถมหนึ่งนั่นคือผมแถมคลิปรุ่นปัจจุบันรุ่น สามสิบสาม ในส่วนที่เป็นเนื้อหาหลักนะครับสอนเสร็จจะมีระยะเวลาในการ delay ประมาณหนึ่งไม่เกินสองสัปดาห์และผมก็จะเอามาลงให้ท่านเรียนไปก่อนถึงเวลาจะได้เรียนจริงอีกหนึ่งรอบครับและแถมตีกราฟวางแผนเทรดทุกวันหยุดวันละประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงซึ่งผมสอนในรุ่นปัจจุบันเนี่ยแหละสอนเสร็จแล้วก็ลงเลยถึงเวลาก็เรียนจริงอีกหนึ่งรอบนะครับ Early Bird สี่พันเก้าร้อย บาทจากราคาเต็มทั้งหมด ห้าพันเก้าร้อย บาทนักเรียนเก่ามีส่วนลดพิเศษนะครับ การเรียนสอนสดสัปดาห์ละสองครั้งครั้งละสองชั่วโมงใช้เวลาเรียนทั้งหมดหกสัปดาห์ส่วนใหญ่จะเป็นวันอังคาร สองทุ่มครึ่งหรือวันพฤหัส หกโมงเย็นเรียนผ่าน Facebook กลุ่มปิดดูย้อนหลังได้หนึ่งปีเต็ม ดูพื้นฐานอ่านกราฟเทคนิค ดูพื้นฐานจะมีการสรุปตลาดวางแผนเทรดเอา paper สวยๆมาศึกษากันทุกวันอังคารนะครับ และ บทเรียนก็จะเป็น Mindset Money Management หุ้นไทยหุ้นนอกทองคำกองทุนคริปโต งบการเงินการประเมินมูลค่าหุ้นหุ้นหกประเภท Fund Flow Business Cycle และกราฟเทคนิคจะมีอะไรบ้างสอนตั้งแต่การตั้งค่ากราฟโดยการใช้ Trading View Trend Line แนวรับแนวต้าน Trend Following System กราฟแท่งเทียน Price Pattern Reward to Risk Ratio ทฤษฎีดาว Fibonacci Elliott Wave สูตรสแกนหุ้นและมีการสอนตีกราฟวางแผนเทรดให้ในทุกสัปดาห์นะครับ เนื้อหาที่เห็นเนี่ยจะเป็นเนื้อหาทั้งหมด หกสิบเปอร์เซ็นต์ และยังมีอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมุนไปตามธีมแต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกัน ท่านไม่จำเป็นต้องเรียนตรงเวลาก็ได้นะครับอยู่ที่ไหนเมื่อไหร่ของมุมโลกก็สามารถที่จะเรียนได้ เรียนเสร็จไม่เข้าใจผมมีไลน์กรุ๊ปให้สอบถามได้ในระหว่างเรียน ไลน์กรุ๊ปเอาไว้ตอบคำถาม อัปเดตตลาด สรุปตลาดเช้า สรุปตลาดเย็น อันนี้สามารถสอบถามได้ในระหว่างเรียน ไม่จำเป็นต้องเรียนตรงเวลาเลย อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับสำหรับไฮบริดรุ่นที่ สามสิบสาม เนี่ย ตารางเรียนก็จะเป็นวันอังคารกับวันพฤหัส สลับสลับกันไปแบบนี้นะครับ อันนี้คือตัวอย่าง ข้อที่สองครับ กราฟเทคนิคระบบเทรด เจ็ด ระบบ สองพันยี่สิบห้า อันนี้ผม หนึ่ง ปีสอนครั้งเดียว เริ่มเรียน ยี่สิบสอง กันยายน เราจะเรียนทุกวันจันทร์ สองทุ่มสิบห้า นาที เป็นการเรียนสดนะครับ สิบ ครั้ง สิบ ชั่วโมง สามารถดูย้อนหลังได้ หนึ่ง ปีเต็ม ราคา สี่พันเก้าร้อย บาท จากราคาเต็ม ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ระบบเทรด เจ็ด ระบบมีอะไรบ้าง ระบบ Run Trend สำหรับ run trend หุ้นนะครับ ระบบเทรดในหลุมคือการซื้อหุ้นที่ย่อลึก ระบบ turnaround ก็คือระบบที่เราจะหาหุ้นต้นรอบ ระบบ Wyckoff เราจะทำกำไรจากการ panic ระบบ breakdown trend line ก็คือดูการ breakdown trend แล้วเราจะขายตรงไหน ระบบ swing trade ซื้อล่างขายบนและ high volume ก็คือระบบที่ volume เข้าเราจะเทรดยังไง อันนี้จะอยู่ในระบบเทรด เจ็ด ระบบ และพิเศษนะครับ เทคนิคจะมี ไลน์ กรุ๊ปนะครับ ไลน์ กรุ๊ปเอาไว้สรุปตลาดตอบคำถาม มีการอัดคลิปให้ทุกเช้านะครับ วันละ สิบถึงสิบห้า นาที ไม่เว้นวันหยุด ท่านจะอยู่กับผมได้ สอง เดือนเต็มครับ ถ้าท่านสนใจและอยากประสบความสำเร็จในการเรียนเหมือนนักเรียนของผมในรอบ สี่ ปี และเข้าสู่ปีที่ ห้า เหล่านี้ สามารถที่จะสมัครได้เลยนะครับ ไฮบริด หนึ่งบวกหนึ่ง นะครับ เป็นรุ่น สามสิบสี่ แถมคลิปรุ่น สามสิบสาม และวางแผนเทรด Early Bird สี่พันเก้าร้อย บาท เทคนิคระบบเทรด เจ็ด ระบบ หนึ่ง ปีสอนครั้งเดียว ราคา สี่พันเก้าร้อย บาทครับ และพิเศษสุดนะครับเนี่ยสมัคร สอง คอร์สก็จะราคาจะเป็นราคา เก้าพันแปดร้อย บาท จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท นักเรียนเก่ามีส่วนลดพิเศษ พิเศษกว่านั้นนะครับ ท่านสามารถที่จะซื้อคลิปเพิ่มเติมได้ อันนี้สำหรับคนที่สมัครเทคนิคแล้วนะครับ ซื้อคลิปเพิ่มเติมได้ครับ จะเป็นเทคนิค หนึ่งศูนย์หนึ่งบวกหนึ่งศูนย์สอง สอนตั้งแต่พื้นฐานเลยครับ การตั้งค่ากราฟ Trading View Trend Following System Trend Line โซนราคากราฟแท่งเทียน ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย จุดซื้อจุดขาย เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ Stochastic อาร์ เอส ไอ ที เอส ดี เอ โอ เอ ไอ Indicator Bollinger Band Heikin Ashi Risk Reward Ratio การแบ่งไม้ซื้อแบ่งไม้คัด ทฤษฎีดาว Elliott Wave Fibonacci ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กราฟเทคนิคกับหุ้นกองหลังกดสูตรแก้ดอย และสูตรสแกนหุ้นและ วี อาร์ วี พี ดี ไอ โอ เอส ซี และ โอ บี วี ทั้งหมดนี้เป็นคลิป ยี่สิบ ครั้ง ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ ราคาเต็ม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท ลดเหลือ สองพันเก้าร้อย บาท และอันนี้นะครับเป็นเนื้อหาในเทคนิค หนึ่งศูนย์หนึ่งบวกหนึ่งศูนย์สอง พิเศษสุดเลยครับ สมัครครบทุกคอร์สเลย ลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลือ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท จากราคาเต็มทั้งหมด สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท นักเรียนเก่ามีส่วนลดพิเศษนะครับ สนใจ add ไลน์นะครับ แอท doctor underscore a หรือสแกน คิว อาร์ code นี้ได้เลยครับ ที่นี่สมัครแล้วเข้ามาเรียนได้เลย สมัครช้าหรือเร็ว วันเรียนวันสุดท้ายคือวันเดียวกัน สมัครก่อนได้เปรียบแล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ IVL นะครับนะ IVL นะอ่ะ IVL IVL เป็นยังไงอ่าเห็นไหมเนี่ยใครที่ตามกันมาเนี่ยนะครับ IVL เราได้รอบรอบนี้ไปรอบแล้วนะครับ รอบนี้นะผมบอกเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยขึ้นมาใหม่ แล้วก็ยังไม่หลุดด้วยนะนะครับนะบางคนอาจจะโอเคแหละอาจจะอาจจะคัดไปแล้วอ่านแล้วแต่ไม่เป็นไรนะครับนะนะถ้าเกิดถือกันมาตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหมครับเราได้ตรงนี้เรา take profit ที่ตรงนี้สักนิดนึงอ่ะ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าหลุดนี้เราออกหมดก็ได้ถ้ายืนได้ค่อยกลับเข้าไปใหม่ครับเพราะเราจะได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากรอบนี้นะ IVL อ่ะถ้าให้ลึกสุดใจจริงๆอ่ะผมจี้ไว้ตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมเห็นยังเนี่ยผมบอกยืนตรงนี้ได้ปลอดภัยถ้าตราบใดที่ IVL ยังไม่ต่ำกว่า สิบเก้าจุดสี่ ไม่มีปัญหาครับเห็นป่ะใจแข็งๆไว้ไม่มีปัญหาหรอกแล้วถ้าหลุดเนี้ยเราเลิกถามว่าทำไมอ่ะทำไมอ่ะดูสิดูภาพนี้เห็นไหมเนี่ย แมค ดี มันขึ้นไปตัดแล้วนะเห็นป่ะเนี่ยมันเบรกเส้นกด downtrend แล้วเห็นป่ะนะเพราะฉะนั้นเห็นไหมสองเงื่อนไขอ่ะมันเกิดขึ้นหมดเรียบร้อยแล้วไงนะเพราะฉะนั้นยืนตรงนี้ได้เห็นไหมครับปลอดภัยเนี่ยตรงนี้เห็นไหมผมทำภาพเอาไว้เนี่ยนะเนี่ยผมถึงบอกไงเราตีโซนราคาถูกไม่ถูกไม่รู้นะครับนะตลาดเฉลยเองเห็นไหมพอลงมามันไม่ให้ลงนะลงมาไม่ให้ลงเห็นไหมสุดท้ายอ่ะกราฟมันบอกอะไรต่อมีอะไรก่อนก่อนที่ข่าวจะมาบอกอีกว่าอุ้ยอินเดียกระตุ้นเศรษฐกิจเกาหลงเกาหลีลดอัตรากำลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะเนี่ยเนี่ยข่าวกว่าจะออกมาอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยลดอัตรากำลังการผลิตลงสเปดฟื้นอืมอันนั้นคือข่าวที่ออกมารับเห็นไหมครับนะสุดท้ายลงมาที่แนวรับหมดแล้วเด้งขึ้นหมดนะครับนะมันตรงนี้อ่ะโอเคเพราะตราบแต่ยังไม่หลุดอ่ะไม่มีปัญหาครับนะไม่หลุดไม่มีปัญหาก็ถ้าขึ้นขึ้นไปยืนตรงนี้ได้ปลอดภัย ยี่สิบเอ็ดจุดหก นะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดหก ปลอดภัย Target Price เหลือแค่นี้ต้องระมัดระวังนะครับหุ้นกลุ่มพวกนี้กลุ่ม commodity เนี่ยนะเป็นอะไรที่ต้องระมัดระวังระมัดระวังนะครับเราเล่นตามกราฟเท่านั้นนะครับนะดูพื้นฐานประกอบด้วยส่วนหนึ่งแต่เล่นตามกราฟนะครับหลุดก็คือต้องหลุดนะหลุดก็คือต้องออกนะครับอ่ะ IRPC ตัวนี้ผมต้องยอมรับว่าไม่ได้พูดนะครับนะไม่ได้พูดนะแต่เดี๋ยวนี้จะพูดให้นะครับนะอ่ะ IRPC เดี๋ยวผมขออนุญาตนะเราคัดกันมาเรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะวางแผนให้ใหม่นะครับว่ารอบนี้มันกลับตัวแล้วหรือยังอ่ะเริ่มใหม่นะครับนะอ่ะลองดูนะครับเวลาเปิดกราฟมาหนึ่งหน้าเห็นไหมเราดูเทรนด์ก่อนเลยปุ๊บเห็นไหมครับ IRPC เป็นขาลงมายาวนานเลยเห็นปะแต่เป็นขาลงมายาวนานเลยอ่ะผมก็สร้างเส้นกด downtrend ตรงนี้ครับปึ๊บเนี่ยเห็นไหมนี่คือเส้นกด downtrend เห็นไหมครับนี่เส้นกด downtrend นะ เส้นกด downtrend ณวันนี้เห็นไหมครับ IRPC เป็นขาขึ้นยัง ยังเห็นป่ะ ดูเดยัง เราดู indicator เราก็รู้ยังไม่ใช่ขาขึ้นเห็นไหมครับ ยังไม่ใช่ขาขึ้น เนี่ยแล้วก็ตรงนี้ยังไม่เบรกเส้นกด downtrend ด้วย เพราะฉะนั้นยังไม่ใช่ขาขึ้นนะนะครับยังไม่ใช่ขาขึ้นนะ มองแค่ rebound อย่างเงี้ยมันอาจจะแค่ rebound แค่นี้ก็ได้แล้วลงต่อก็ได้นะอ่ะเพราะฉะนั้นกระแสน้ำไหลทางไหนอ่าเห็นไหมเราลากเส้นอย่างเงี้ยไว้เพื่อป้องกันการหลงอ่ะถูกไหมครับเพราะกระแสน้ำไหลทางลงมีโอกาสลงได้ตลอดเวลานะครับนะอ่ะแล้วเสร็จแล้วปุ๊บว่ายทวนน้ำขึ้นไปครับอ่ะผมขยาย zoom in ขึ้นมาเห็นไหมครับเนี่ย zoom in ขึ้นมานะ if you doubt zoom out zoom out ไปตอนแรกแล้วเห็นไหมครับให้ zoom in ขึ้นมานะครับอ่ะผมเปิดดู day เห็นไหมเราก็จะเห็นโซนราคาแล้วเห็นไหมนี่คือโซนราคาตรงนี้อ่าเห็นไหมตรงนี้ IRPC ทำกรอบล่างมานานมากทำกรอบล่างมานานมากตั้งแต่แบบ February สองพันยี่สิบห้าแต่ต้นปีอะครับจนถึงตรงนี้เห็นไหมทำกรอบล่าง ยังไม่เบรกเลยครับนะรอจนกว่าจะเบรกก่อนอ่ะผมซอยย่อยให้ดูตรงนี้เนี่ยครับเนี่ยมองตามโซนราคาตรงนี้เห็นไหมครับ นี่คือแนวรับตรงนี้คือจุด cut เห็นไหมห้ามหลุดครับ เรามองเป็นโซนๆค่อยๆไล่ไปทีละโซนทีละ step ครับแบบนี้เห็นปะเพราะตรงนี้หลุดตรงนี้ไม่ได้ หลุดตรงนี้ผมเลิกนะครับ เห็นไหมเรากำลังว่ายทวนน้ำเห็นไหมนะว่ายทวนน้ำเนี่ยแนวรับเห็นไหมแนวรับเนี่ย ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง หลุดตรงนี้เราเลิกเลย ศูนย์จุดแปดสี่ ว่ายทวนน้ำกระแสน้ำพุ่งไปทางนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดหลุดตรงนี้ปึ้งเลิกแสดงว่าไม่ใช่ แต่ถ้าเกิดไปต่อว่ายทวนน้ำไปเรื่อยพอขึ้นมายืนตรงนี้ได้ มันจะไหลไปอย่างง่ายเลยครับ มันจะเป็น up trend แต่ตอนนี้ยังมองแค่ rebound ว่ายทวนน้ำโอเคไหมครับเพราะลองไปทำการบ้านกันดูสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ